ในหุบเขาที่ไม่มีชื่อทางตอนใต้ของคาบสมุทรเกาหลี มีสถานที่หนึ่งซึ่งไม่ปรากฏบนแผนที่ใด มันคือดินแดนที่ธรรมชาติยังคงปกครองโดยไม่ถูกแตะต้อง ป่าไม้หนาแน่นเขียวชอุ่มตลอดปี และสายหมอกขาวนวลที่ลอยอ้อยอิ่งอยู่เหนือพื้นดินไม่เคยจางไป ในใจกลางของหุบเขานั้น มีลำน้ำสายหนึ่งไหลเอื่อยตลอดทั้งปี ชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ห่างออกไป เรียกลำน้ำนี้ว่าฮารู แปลว่าผู้ที่ไม่กล่าวคำ เพราะมันไหลอย่างเงียบงัน ไม่เคยส่งเสียงเช่นลำธารอื่น และไม่เคยท่วมล้นหรือแห้งขอดแม้แต่ฤดูแล้งสุดขั้ว เด็กๆในหมู่บ้านถูกสั่งไว้แต่เล็กว่า ห้ามลงเล่นน้ำในลำน้ำฮารู หญิงชราจะพูดพร้อมเสียงสั่นว่า เจ้าอาจไม่กลับขึ้นมาอีก แม้จะไม่มีใครเห็นมัน แต่มันเห็นเราอยู่เสมอ ทุกปีในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 ชาวบ้านจะนำข้าวสุก ปลาแห้ง และเทียนลอยน้ำมาเซ่น พวกเขาไม่ได้รู้แน่ชัดว่ากำลังเซ่นใครหรืออะไร แต่เชื่อกันว่าหากไม่ได้เซ่น ลำน้ำจะไม่พอใจ และจะพัดเอาสิ่งมีชีวิตจากหมู่บ้านลงไปกินใต้ผิวน้ำ ในค่ำคืนนั้น เสียงแมลงจะเงียบลง ลมจะหยุดนิ่ง และพื้นดินจะชื้นแฉะราวกับมีไอน้ำผุดขึ้นมาแต่จากใต้ดิน ลำน้ำจะเรืองแสงจางๆ สีฟ้าอมเขียวเหมือนหยก และหากใครใจกล้าพอจะจ้องลงไปในน้ำยามนั้น เขาจะเห็นเงาเคลื่อนไหวช้าๆ ใต้น้ำลึก เงาที่ไม่มีมือ ไม่มีเท้า ไม่มีปีก มีเพียงเกล็ดยาวพันตัว มันไม่เคยโจมตี ไม่เคยขึ้นฝั่ง แต่ความรู้สึกของการถูกจ้องลองนั้น หนาวเหน็บยิ่งกว่าน้ำเย็นของหุบเขา และนั่นคือการพบเจอสิ่งนั้นครั้งแรก สิ่งที่ไม่ใครกล้าเอ่ยชื่อ แต่ทุกคนในหุบเขารู้ดีว่ามันคืออีมูกิ ท้องฟ้าครึ้มจัดในฤดูมรสุมปีนั้นเหมือนกับทุกปีที่ผ่านมา แต่ในค่ำคืนหนึ่ง ฟ้าไม่ได้แค่ร้องคำราม มันเหมือนจะกรีดร้องด้วยเสียงโบราณบางอย่างที่คนธรรมดาฟังไม่เข้าใจ กลางค่ำคืนที่ไร้แสงดาว ลมพัดแรงจนต้นไม้เอ็นลู่ น้ำในลำธารฮาริวสั่นสะเทือนทั้งที่ไม่เคยมีน้ำเชี่ยว วันนั้นชาวบ้านต่างปิดประตูหน้าต่าง ขังสัตว์ในคอก และสวดมนต์ในบ้าน เพราะบางคนได้กลิ่นควันบางอย่าง บางคนฝันถึงเกล็ดงู และบางคนได้ยินเสียงกระซิบผ่านลม ถึงเวลาแล้วจงเปิดเส้นทางให้ผู้ถือพลัง แล้วสายฟ้าก็ฟาดลงกลางลำธาร เสียงเปรี้ยงดังก้องไกลราวกับเขาสะท้อนฟ้า ผู้ที่มองลอดหน้าต่างในชั่วขณะนั้น อาจเห็นบางสิ่งโผล่ขึ้นมาจากใต้ผิวน้ำ สิ่งนั้นยาวและลื่นราวกับเงาของแม่น้ำเอง มันไม่ใช่สัตว์ที่เคยมีในแผ่นดินนี้ สิ่งนั้นไม่มีเสียง มันแค่ขยับตัวช้าๆ ลอดคลื่น สะท้อนเงาฟ้าในดวงตาสีทองคู่หนึ่งที่จ้องกลับขึ้นสู่ดวงจันทร์ ลำตัวเต็มไปด้วยเกล็ดเขียวอมฟ้าที่สะท้อนแสงสายฟ้า หางของมันขดอยู่ในน้ำ ราวกับร่างกายยังไม่สมบูรณ์ดี และมันยังไม่มีชื่อ แต่มันรู้ว่าตนไม่ใช่แค่งู มันเกิดจากพลังบางอย่างที่เก่าแก่กว่าโลก และบางสิ่งในใจมันกระซิบซ้ำๆว่า ข้าต้องขึ้นไปบนฟ้า ข้าต้องเป็นมังกร รุ่งเช้าวันต่อมา หลังคืนที่สายฟ้าฟาดลงกลางลำน้ำ ลำธารฮาริวยังคงไหลนิ่งดังเดิม แต่มันนิ่งเกินไป เสียงธรรมชาติเหมือนหยุดหาย ทุกอย่างราวกับมีดวงตาซ่อนอยู่ในป่า เด็กชายคนหนึ่งชี้ไปที่ผิวน้ำแล้วบอกว่าเขาเห็นเงาของงูยาวเท่าต้นไม้10ต้นว่ายอยู่ใต้น้ำ แต่ไม่มีใครเชื่อ กลับถูกดุว่าอย่าเล่นเรื่องลี้ลับ หญิงชราที่อาศัยริมน้ำเริ่มวางของเซ่นโดยไม่ได้รอเทศกาล ชาวบ้านเริ่มกระซิบกระซาบพูดถึงงูผีหรือเทพแม่น้ำ และเมื่อสุนัขของบ้านหนึ่งหายไปในค่ำวันนั้น โดยมีเพียงรอยคลื่นบนผิวน้ำทิ้งไว้ ความกลัวก็เริ่มซึมเข้าสู่กระดูกของคนทั้งหมู่บ้าน ในส่วนลึกที่สุดของลำน้ำฮารือ มีโพรงหินที่ความมืดแน่นข้นยิ่งกว่าห้วงราตรี ที่นั่นมันอีมูกิซ่อนตัวอยู่ ร่างของมันขดแน่นในเงามืดอย่างไม่เคลื่อนไหว ดวงตาสีทองของมันมองลอดผิวน้ำขึ้นไปสู่แสงอาทิตย์ มันไม่เข้าใจมนุษย์ ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาหวาดกลัว ทั้งที่มันไม่เคยทำร้ายใคร แต่มันก็รู้สึกได้ว่ามันแตกต่าง มันไม่มีเสียง มันไม่มีมือจะยื่นไปสัมผัส มันมีเพียงความเงียบและความฝัน มันอยากถามว่าข้าเป็นสัตว์ประหลาดหรือ แต่คำถามนั้นก็จมลงไปกับกระแสน้ำอย่างไร้ผู้ตอบ ในคืนพระจันทร์ครึ่งดวง อีมูกิฝัน ฝันที่เหมือนจริงจนขนลุก ในฝันมันมีปีก ปีกที่ใหญ่จนบังดวงจันทร์ได้ มันลอยขึ้นจากลำน้ำ มองโลกจากที่สูง และมีผู้คนค้อมศีรษะให้ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเคารพ เสียงในฝันพูดว่า เจ้าคือสิ่งที่รอคอย แต่เจ้าต้องพิสูจน์ว่าคู่ควร เมื่อมันตื่นจากฝัน ลำตัวมันสั่นไหว น้ำรอบกายวนเป็นเกลียว มันรู้ทันทีว่า ความฝันนั้นคือคำท้าทาย และเส้นทางของมันคือเส้นทางสู่การเป็นมังกร วันหนึ่ง หญิงสาวนามซูฮวา ลูกสาวของหมอยาสูงวัย เดินลัดล่อมายังลำน้ำโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอกำลังเก็บสมุนไพร แต่ลมก็พัดใบไม้ปลิวไปจนตกน้ำ เมื่อเธอก้มลงหยิบ เธอเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำ ดวงตาคู่นั้นสวยงามนัก มันดูเศร้าแต่ก็สงบ เธอไม่ได้กรีดร้อง ไม่ถอยหนี กลับกล่าวเพียงเบาๆว่า เจ้าอยู่คนเดียวหรือ และจากวันนั้นเธอกลับมาอีก พร้อมของเซ่นที่เธอเลือกเอง ผลไม้ ขนม และน้ำผึ้ง ไม่มีใครบอกให้เธอทำ เธอแค่รู้ว่าบางสิ่งในน้ำต้องการการยอมรับ หลายคืนผ่านไป อีมูกิเริ่มโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำมากขึ้นในยามเธอมาคนเดียว จนคืนหนึ่ง แทนที่จะแค่จ้องมอง มันพูดด้วยเสียงที่ราวกับมาจากท้องน้ำ ข้าไม่ใช่สัตว์ร้าย ซูวาชะงัก แต่ไม่กลัว เธอพยักหน้าช้าๆ แล้วตอบว่า ข้ารู้ ข้าเห็นในดวงตาเจ้าแล้ว นั่นคือคำพูดแรกที่อีมูกิได้ยินจากมนุษย์ ผู้ไม่ตัดสินมันด้วยรูปลักษณ์ และนั่นทำให้บางสิ่งในตัวมันเปลี่ยนไป ภายใต้เงาจันทร์ อีมูกิเผยความในใจแก่ซูฮวา มันเล่าว่าเกิดมาเพียงเพื่อจะเป็นมังกร แต่ถูกผู้อื่นหวาดกลัว เกลียดชัง ไล่ล่า และรังเกียจ มันไม่รู้ว่าโชคชะตาให้กำเนิดมันมาเพื่ออะไร หากไม่สามารถเป็นสิ่งที่มันฝันได้ ซูวาหลับตาฟังแล้วกล่าวว่า บางทีเจ้าก็ไม่ต้องเป็นสิ่งอื่น เพียงแค่เป็นตนเองที่เมตตา นั่นก็เพียงพอแล้ว คำพูดนั้นปลุกบางอย่างในหัวใจอีมูกิ เป็นครั้งแรกที่มันไม่รู้สึกอยากจะหนี คืนหนึ่ง สุวานำตำนานเล่าให้มันฟัง เป็นเรื่องของโยยิจุ หรือลูกแก้วแห่งสวรรค์ ตามตำนาน มังกรที่แท้จริงทุกตนจะมีลูกแก้วนี้อยู่บนเขาหรืออยู่ในอก มันคือแหล่งพลัง แสงและสติปัญญา เธอกล่าวว่า หากเจ้าครอบครองลูกแก้ว เจ้าอาจกลายเป็นมังกรที่เจ้าฝันถึง อีมูกิฟังด้วยดวงตาสั่นไหว ไม่ใช่เพราะโลภ แต่เพราะใจมันเริ่มกล้าเชื่อว่าฝันที่ฝังลึกนั้นอาจจะเป็นจริงได้ ฝนตกหนักในคืนหนึ่ง ลมแรงจนต้นไม้โค่น น้ำป่าหลากลำน้ำ อีมูกิช่วยผลักก้อนหินที่ปิดกั้นทางน้ำไว้ ไม่ให้ท่วมหมู่บ้าน มันทำอย่างเงียบงัน ไม่มีใครรู้ หลังจากนั้นมันจึงเลื่อนกายขึ้นสู่หินใหญ่กลางน้ำ เชิดหัวขึ้นสู่ฟ้าอย่างไม่หลบซ่อน เสียงคำรามเบาๆดังจากคอของมันเหมือนจะบอกโลกว่าข้าพร้อมแล้วหากโลกยังไม่ให้ข้าจะค้นหามันเองและนั่นคือคืนที่อีมูกิตัดสินใจออกเดินทางสู่เส้นทางแห่งการเป็นมังกร ในเส้นทางสู่ยอดเขาเมฆที่ซึ่งว่ากันว่าลูกแก้วแห่งสวรรค์ถูกซ่อนไว้ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของโลกอีมูกิต้องผ่านหุบเขาคังรนดินแดนที่ไม่มีผู้ใดอาศัยไม่มีสัตว์เดินผ่านและไม่มีแม้แต่น้ำ แต่ที่นั่นกลับมีเงาร่างคล้ายมังกรยาวใหญ่มีเขามีเกล็ดทว่าดวงตามืดสนิทไร้แสงสะท้อน มันคือปีศาจเงา สิ่งที่เกิดจากอีมูกิมุ่นก่อนที่ล้มเหลวในการบรรลุขั้นเทพมันกลายเป็นความแค้นความริษยาความไม่ยอมรับในโชคชะตาแล้วรอคอยให้ใครสักคนเดินเข้ามาแทนที่ ปีศาจนั้นเอ่ยกับอีมูกิว่า เจ้าไม่มีวันเป็นมังกรเจ้าอ่อนแอเกินไปเจ้าอยากได้รับความรักจากมนุษย์ทั้งที่เจ้าถูกสร้างมาให้กลืนกินโลก อีมูกิไม่ตอบไม่ต่อสู้มันแค่ยืนนิ่งแล้วกล่าวเพียงว่า ข้าไม่ต้องพิสูจน์กับเจ้าข้าพิสูจน์ให้ตัวข้าเห็นมาตลอดทางแล้ว แสงบางอย่างพลันแผ่ออกมาจากร่างของอีมูกิและปีศาจเงาก็ค่อยๆจางหายราวกับถูกยอมรับโดยพลังของความมั่นคงภายใน เมื่อก้าวพ้นเงา มันพบถ้ำเล็กๆที่ซ่อนอยู่หลังม่านน้ำตกกลางหุบเหว ภายในถ้ำไม่มีแสงไม่มีเสียงมีเพียงลูกแก้วใสกลมดังหยดน้ำค้างที่ลอยอยู่กลางอากาศ อีมูกิค่อยๆเลื้อยเข้าใกล้อย่างสงบราวกับไม่กล้าหายใจ ลูกแก้วนั้นสั่นเบาๆเหมือนรับรู้ถึงการมาถึงของผู้รอคอย ทันใดนั้นเสียงลมโบราณพลันกระซิบว่า เจ้าที่ผ่านคำดูถูกผู้ที่ทนความโดดเดี่ยวเจ้าผู้เมตตายิ่งกว่าผู้มีปีกจงรับแสงของข้า แสงจากลูกแก้วพลันแผ่กระจายรุนแรงเหมือนฟ้าผ่าแต่ไม่อันตราย ร่างของอีมูกิเริ่มเปล่งประกายลำตัวเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อนเส้นเกล็ดสั่นสะท้านปีกกว้างใหญ่เหมือนเมฆค่อยๆงอกขึ้นจากหลังเสียงคำรามแรกของมังกรแท้ดังก้องสถานภูเขาทั้งลูก ฟ้ายังครึ้มเมื่ออีมูกิบัดนี้กลายเป็นมังกรเต็มตัวบินกลับสู่หุบเขาแต่เขาได้มาด้วยความอวดดีเขาลอยตัวเบาๆเหนือลำน้ำฮารืนแล้วพ่นฝนบางๆสู่พื้นดินแห้งแล้งน้ำหล่อเลี้ยงไร่นาไหลผ่านหมู่บ้านเข้าสู่ห้องคนเจ็บคนจนและคนเฝ้ารอ ซูวายืนมองจากฝั่งเธอยิ้มอย่างเงียบๆ ไม่มีการพูด ไม่มีเสียงโห่ร้อ ไม่มีผู้กราบไหว้ มีเพียงเสียงสายฝนเบาๆ และสายตาที่สื่อใจ อีมูกิ มังกรแห่งสายฝน บินขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง โดยไม่เหลือร่องรอย แต่ทุกใบไม้ที่เปียกฝนล้วนรับรู้ว่าเจ้าผู้เคยถูกปฏิเสธ ได้ลอยผ่านหัวพวกเขาไปแล้ว หลังเหตุการณ์นั้นไม่นาน หมู่บ้านสร้างศาลาริมน้ำเพื่อระลึกถึงมังกร ซูวาเป็นผู้วางศิลาก้อนแรกและจารึกไว้ว่า แด่ผู้ที่เฝ้ารอการยอมรับมานาน ดั่งสายฝนที่ตกช้าแต่อ่อนโยน ดั่งมังกรที่เคยเป็นเพียงเงา ดั่งอีมูกิผู้ได้เป็นตัวของตนอย่างแท้จริง ทุกปีจะมีเทศกาลสายฝนอีมูกิที่ผู้คนจะลอยเทียนพร้อมคำอธิษฐานลงสู่ลำธาร ไม่ใช่เพื่อขอพร แต่เพื่อบอกว่าพวกเขายังจำได้ ในเช้าของทุกปีที่หมอกหนาลงเหนือหุบเขา บางคนบอกว่าเห็นเงาปีกกว้างบินเหนือแนวเขา บางคนบอกว่าได้ยินเสียงหายใจในหมอก แต่เสียงหนึ่งที่เด็กๆได้ยินบ่อยที่สุด คือเสียงน้ำในลำธารที่กระซิบว่า จงอย่าหยุดฝัน แม้เจ้าจะยังไม่สมบูรณ์ เพราะในโลกนี้มีสิ่งยิ่งใหญ่มากมาย เริ่มต้นจากเงา และในน้ำใสของฮารึน หากมองลึกพอ เจ้าจะเห็นเงาของมังกรตัวหนึ่งยังลอยอยู่เงียบๆ เฝ้ารอให้ใครสักคนเชื่อ เหมือนที่มันเคยเชื่อในตัวเอง